เพื่อความสะดวกในการบอกตำแหน่งวัตถุที่ปรากฏบนท้องฟ้า นักดาราศาสตร์ได้สร้างระบบพิกัดท้องฟ้าขึ้นในลักษณะเดียวกันกับเส้นรุ้งเส้นแวงบนผิวโลก เพียงแต่การระบุตำแหน่งของดวงดาวอ้างอิงกับทรงกลมสมมุติที่ครอบโลกอยู่อีกชั้นหนึ่งซึ่งเรียกว่าทรงกลมท้องฟ้า ปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงดาวเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง จนทำให้ผิวโลกที่เราอาศัยอยู่เคลื่อนผ่านตำแหน่งต่างๆบนทรงกลมท้องฟ้า จนดูคล้ายกับว่าดวงดาวทั้งหมดกำลังเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง ลองหันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วจินตนาการถึงครึ่งทรงกลมขนาดยักษ์ครอบโลกเราอยู่ มุมราบหรือมุมอซิมุต เป็นการบอกทิศตามแนวราบ โดยนับจากทิศเหนือเป็นศูนย์องศาไปตามเข็มนาฬิกา ซึ่งหมายความว่ามุมราบ เก้าสิบ องศาคือทิศตะวันออก หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาทิศตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือทิศใต้ และ สามร้อยสิบห้า องศา คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่วนมุมเงย คือมุมที่สูงจากแนวขอบฟ้าขึ้นไปตามลำดับ นี่คือมุมเงย สามสิบ องศา สี่สิบห้า องศา และมุมเงย เก้าสิบ องศา ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าจุดเหนือศีรษะหรือจุดจอมฟ้า เมื่อข้อมูลทางดาราศาสตร์ระบุตำแหน่งมุมราบ เก้าสิบ องศา มุมเงย สี่สิบห้า องศา ย่อมหมายถึงตำแหน่งทางทิศตะวันออก ทำมุมสูงจากพื้นดิน สี่สิบห้า องศา มุมราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุมเงย ยี่สิบ องศา หมายถึงตำแหน่งทางทิศใต้ ทำมุมสูงจากแนวเส้นขอบฟ้า ยี่สิบ องศา มุมราบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา มุมเงย หกสิบ องศา คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ สูงจากเส้นขอบฟ้า หกสิบ องศา เนื่องจากการหมุนรอบตัวเองของโลกมีแกนหมุนชี้ไปยังดาวเหนือ หรือดาวโพลาริส โดยแกนนี้จะเอียงทำมุม ยี่สิบสามเศษหนึ่งส่วนสอง องศากับแนวดิ่ง ดังนั้นเมื่อมองจากโลก ดาวเหนือหรือจุดศูนย์กลางในการหมุนรอบตัวเอง จึงมีตำแหน่งคงที่เสมอ ยกเว้นเมื่อเวลาผ่านไปนับหมื่นปี เช่นใน หนึ่งหมื่นสามพัน ปีข้างหน้า แกนหมุนจะเปลี่ยนไปชี้ที่ดาวเวกา และจะกลับมาชี้ที่ดาวโพลาริส หรือดาวเหนือปัจจุบันในอีก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ปีถัดมา ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากการหมุนรอบตัวเองของโลกจะส่ายคล้ายกับลูกข่างนั่นเอง เส้นเมริเดียน คือเส้นโค้งที่ลากตามแนวเหนือใต้ โดยมีจุดสูงสุดตรงกับจุดเหนือศีรษะ เส้นสมมุติที่สำคัญอีกเส้น คือเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้า ซึ่งตั้งฉากกับแกนหมุนของโลก เนื่องจากดาวแต่ละดวงจะเคลื่อนที่ขนานกับเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้าตลอดเวลา เมื่อรู้ตำแหน่งของเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้า จึงช่วยให้เราหาตำแหน่งของดวงดาว ตลอดจนทิศทางการเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น สำหรับกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ที่เส้นรุ้ง สิบห้า องศาเหนือ เส้นศูนย์สูตรท้องฟ้าจะเป็นเส้นโค้งตามแนวตะวันออกตะวันตก โดยมีระนาบเอียงจากจุดเหนือศีรษะไปทางใต้ สิบห้า องศา ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เส้นรุ้ง ยี่สิบ องศาเหนือ และนราธิวาสที่เส้นรุ้ง หก องศาเหนือ เส้นศูนย์สูตรท้องฟ้าก็จะมีระนาบเอียงไปทางทิศใต้ เป็นมุม ยี่สิบ องศา และ หก องศาตามลำดับ